กรุณานะคะแล้วก็มาทำงานร่วมกับเขาเรียกว่าถ้าถามคนเราก็เหมือนกับคนเราแต่งงาน ตกร่องปล่องชิ้นด้วยกันตั้งแต่วันแรกวันนี้ก็อยู่กันครบ1 ปีแล้วค่ะ นะคะสิ่งที่พบก็คือว่า เรามีครอบครัวที่น่ารัก อบอุ่น เอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะไม่ว่าจะเป็นงานบริหารนะคะที่ ทุกพรรคก็ได้มาเข้ามาทำงานร่วมกับรัฐบาล งานในสภาท่านสมาชิกก็ทำงานด้วยกันอย่างเข้มแข็งนะคะทั้งในการมุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนนะคะก็ตรงกับความนี้เลยรวมใจยึดมั่นและรวมถึงการมุ่งมั่น เพื่อความเป็นประชาธิปไตย การที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขการขับเคลื่อนนโยบายทุกนโยบายที่ร่วมกันของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมนั้น ก็เป็นไปได้อย่างดี ฉันก็เชื่อว่าความสำเร็จนี้นะคะ ลำพังเพียงพวกเราถ้าไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจร่วมกันแบบนี้ ก็คงไม่สามารถที่จะผลักดันงานต่างๆเข้ามาจวบจนลุล่วงมาก็เกือบขวบปีแล้วนะคะก็ดังนั้นวันนี้ก็ดิฉันคิดว่าเราเป็นบรรยากาศที่มีความสุข มีได้รับพลังความร่วมมือร่วมใจของ ทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนจึงต้องบอกว่าขอขอบคุณสำหรับความสนับสนุนของรัฐบาลขอขอบคุณสำหรับสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและขอขอบคุณที่สนับสนุนยิ่งลักษณ์ในการทำงานร่วมกับท่านด้วยนะคะ ก็หวังว่าวันนี้เราอยู่ร่วมบ้านหลังเดียวกันมาบ้านรัฐบาลหลังนี้ในการดูแลพี่น้องประชาชน มาเกือบ1 ปีแล้วก็หวังว่าพลังต่างๆวันนี้ก็จะ รวมกันในการที่จะผลักดันขับเคลื่อน ต่อไปอย่างเข้มแข็งนะคะก็ท่านสมาชิกก็เหนื่อยมา ตลอดช่วงสภาก็ได้มีโอกาสได้พักกันบ้างเล็กน้อยซึ่งปีนี้อาจจะได้พักน้อยหน่อยนะคะก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นถึงวันที่เราจะได้ทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่า พลังความรักที่เรามีร่วมกันพลังสามัคคีที่เรามีร่วมกันนั้นก็จะร่วมกันในการผลักดันแล้วก็สืบทอดเจตนารมณ์ในการที่จะเป็นรัฐบาลที่จะมุ่งมั่นในการรับใช้พี่น้องประชาชนและมุ่งมั่นที่จะผลักดันระบอบประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นเพื่อประชาชนของเราค่ะก็ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณมาณที่นี้ค่ะ